สวัสดีค่ะ พี่สุมณี ต่ายกระทึกเป็นผู้จัดการภาคกรุงไทยแอคซ่านครปฐม 73B นะคะ ได้มีโอกาส เข้าเรียนคอร์สออนไลน์ของอาจารย์ป๊อป อายุน้อยร้อยล้าน ซึ่งถ่ายทอดและออกอากาศไป เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา สิ่งที่พี่ได้รับจากคอร์สนี้นะคะ มีเรียน 3 วันนะคะ แล้วแถมอีก 2 วันนะคะ ซึ่งเกินคุ้มจริงๆ พี่ก็ไม่นึกเลยว่า คอร์สนี้จะดีอย่างนี้ เพราะว่าวันแรกที่พี่เข้าไปก็จะเป็นเรื่องของการ สร้างเพจนะคะ การนะคะรูปภาพต่างๆนะคะ แล้วก็ทำเป็น นอกจากนั้นยังได้มีการสอนในเรื่องของการตั้งตอบข้อความอัตโนมัติ แล้วก็ในเรื่องของการวิธีการเจาะกลุ่มเป้าหมาย ทำอย่างไรให้ต้นทุนถูกที่สุด แล้วก็ได้ประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งหลักสูตรนี้บอกหมดเลยไม่หมกเม็ดนะคะ ในวันที่ 2 พี่ได้เรียนในเรื่องของ การสร้างคอนเทนต์นะคะและหัวใจหลักของการสร้างคอนเทนต์มีอะไรบ้าง ซึ่งอาจารย์ได้ถ่ายทอดให้หมดทุกอย่าง ในส่วนในวันสุดท้ายก็จะเป็นรีวิวในเรื่องของการที่เราจะทำธุรกิจออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จนะคะ เราจะทำอย่างไรโดยอาจารย์ป๊อปมาให้ความรู้ในเรื่องนี้ แถมให้อีก 2 วันคือเรียนวันอาทิตย์นะคะ เรียนในเรื่องของวิธีการยิงแอดอย่างไรให้ปังนะคะ แล้วก็ อาทิตย์ที่ 30 นี้จะได้เรียนอีกคอร์สหนึ่งก็คือ การยิงแอดแบบทำ TikTok นะคะ TikTok การทำ TikTok นะคะ วิธีการซึ่งตอนนี้ จะฮิตมาก ก็เลยอยากเชิญชวนให้เพื่อนๆนะคะ มีโอกาสได้เข้ามาเรียนเพื่อที่จะหาเงิน เพิ่มอีกสักช่องทางหนึ่งนะคะ ถ้าเรามีธุรกิจของเราแล้ว เราสามารถเอาเนื้อหาวิชาความรู้ไปต่อยอดธุรกิจของเรา นอกจากนั้นถ้าไม่มีธุรกิจหรืออยากจะมีรายได้เสริมนะคะ ซึ่งไม่กระทบกับงานประจำของท่าน ท่านก็มาเรียนตรงนี้ค่ะ แล้วสามารถที่จะเข้ามาทำธุรกิจร่วมกับ The Icon Group ได้ ก็พี่โชคดีค่ะที่มีโอกาสไล้นิ้วมือไปบนโทรศัพท์แล้วไปเจอคอร์สของท่าน พี่อยากเชิญชวนนะคะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาเรียนกันมากมาย ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ลองเข้ามาให้โอกาสตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีนะคะ